มัจจุราชสีน้ำผึ้ง บทที่สี่สิบ จากเขื่อนภูมิพลอันแห้งแล้งและร้อนอบอ้าวระหว่างขุนเขามาสู่ตัวเมืองจากจังหวัดตากซึ่งห่างกันหกสิบกิโลเมตรเศษพ่อเลี้ยงพูนทวีพาสตรีที่เขารักเดินทางในระยะเพียงหนึ่งชั่วโมงขับรถจี๊ปตระเวนไปตามถนนเพื่อชมสภาพบ้านเมืองอีกประมาณครึ่งชั่วโมง ก่อนจะแวะเข้ารับประทานอาหารในร้านเขาถามรจนาไฉนอย่างรอบคอบว่า คุณรจนาไฉนต้องการพักผ่อนสักชั่วโมงไหมครับ ดิฉันไม่ได้เหนื่อยอะไรเลยหญิงสาวส่ายหน้าปฏิเสธถึงจะเหนื่อยพ่อเลี้ยงจะพาไปพักผ่อนที่ไหนคะ ผมมีบ้านเพื่อนฝูงอยู่สองสามบ้านคุณอาจจะใช้ห้องน้ำได้อย่างสบาย แต่ตอนนี้ดิฉันยอมรับสภาพค่ะว่ายังไม่อยากรู้จักใครเพิ่มเติมอีกเลยรจนาไฉนบอกเสียงแผ่วเบากรุณาอย่าเพิ่งคิดว่าเป็นคนใจคอคับแคบเลยนะคะ พูนทวียิ้ม ผมเข้าใจแต่การอยู่คนเดียวในยามทุกข์นั้นทำให้ฟุ้งซ่านนะ แต่ดิฉันไม่ได้อยู่คนเดียวดิฉันยังมีคุณพูนทวีอีกทั้งคนหญิงสาวพูดอย่างเอาใจและยิ้มเล็กน้อยเมื่อเขาสบสายตาเธออย่างปลาบปลื้มระคนภาคภูมิที่ยังไม่อยากรู้จักใครหน้าใหม่ๆก็เพราะเกรงว่าอารมณ์ของเราไม่แจ่มใสพอที่จะทำให้เพื่อนใหม่เขาเกิดความสบายใจหรอกค่ะเดี๋ยวเขาแอบนึกในใจว่าพ่อเลี้ยงไปคว้าเอายายหน้ามุ้ยอะไรมาแนะนำก็ไม่รู้จะเสียหน้าพ่อเลี้ยงไปเปล่าๆคิดมาก เขาตำหนิอย่างถือสนิทแล้วเน้นเสียงอย่างหนักแน่นว่า คนอื่นที่ไหนจะมองเห็นว่าคุณไม่มีเสน่ห์น่าคบก็ตามทีสายตาของผมจะไม่พลอยสั้นไปด้วยเป็นอันขาดคุณรจนาไฉนแม้ว่าเขาจะรู้จักกันน้อยเหลือเกินแต่ไมตรีจิตก็ไม่เคยกำหนดเวลาให้ใครได้ว่ากี่ปีกี่เดือนจึงจะคุ้นเคยกันได้ขอบคุณค่ะดิฉันเองก็เชื่อเช่นเดียวกับพ่อเลี้ยงเพราะฉะนั้นดิฉันก็รู้สึกอุ่นใจและปลอดภัยอย่างประหลาดเมื่อมากับพ่อเลี้ยงอย่างนี้แต่เราก็ต้องกลับถึงบ้านก่อนค่ำ ไม่จำเป็นค่ะรจนาไฉนมองหน้าเขาอย่างดื้อดึงเราจะเที่ยวและกลับตามเวลาที่เราปรารถนาโดยไม่ต้องคำนึงถึงสิ่งใดหมด เออพ่อเลี้ยงว่าจะพาดิฉันไปเที่ยววนอุทยานลานสางไม่ใช่หรือคะ ครับที่นั่นเป็นน้ำตกที่ไม่มีชื่อเสียงเหมือนแห่งอื่นมาก่อนแต่ปัจจุบันนี้กำลังอยู่ในระยะฟื้นฟูตกแต่งให้งดงามเพื่อใช้เป็นที่สำหรับท่องเที่ยวพักผ่อนอย่างแท้จริงให้สมกับที่จังหวัดตากจะเป็นศูนย์พัฒนาในเวลาต่อไป ถ้ามีน้ำตกแล้วก็ดิฉันชอบมากค่ะคิดว่าที่นั่นดิฉันจะได้ลูบหน้าลูบตาอย่างสบายโดยไม่ต้องรบกวนท่านผู้ใดในที่นี้ งั้นเราแวะรับประทานอาหารกันเสียก่อนเถอะพูนทวีอนุโลมตามความประสงค์ของหญิงสาวอย่างง่ายดายเขาจอดรถลงที่หน้าร้านอาหารมีชื่อแห่งหนึ่งและสั่งอาหารที่คิดว่าเธอชอบความเอาอกเอาใจอย่างสุภาพอ่อนโยนของพูนทวีประกอบกับรสอาหารอันอร็ดอร่อยทำให้รจนาไฉนลืมความขุ่นหมองไปชั่วขณะยิ่งเมื่อเธอได้ยินน้ำตกซัดซ่ากับโขดหินดังชัดเจนขึ้นทุกขณะที่รถแล่นใกล้เข้าไป เธอก็ยิ้มอย่างตื่นเต้นเหมือนเด็กๆเห็นของต้องใจ แม้เราอยู่นานๆได้ไหมคะ ได้สิครับพูนทวีตอบอย่างเอ็นดูเราจะอยู่ที่นี่ได้นานเท่าที่ใจของเราปรารถนายังไงล่ะ กล่าวจบรถก็มาถึงด่านผ่านเข้าบริเวณน้ำตกพอดีพูนทวีโผล่หน้าออกไปยกนิ้วเป็นเชิงทักทายแกมขออนุญาตจากเจ้าหน้าที่ในเพิงพักร้อนแบบชาวป่าแล้วนำรถผ่านเข้าไปภายในรจนาไฉนมองปราดเดียวก็พบลำธารใสไหลรินเสาะซอกหินอยู่ทางด้านซ้ายมือข้างๆสายธารนั้นเต็มไปด้วยพุ่มพฤกษ์อันสดชื่นเขียวขจีต้นไม้ใหญ่หลายชนิดซึ่งเป็นสมบัติของป่าธรรมชาติ มีป้ายแขวนบอกชื่อไว้ให้ชาวเมืองรู้จักโดยไม่ต้องลำบากไต่ถามผู้รู้อีก ที่นี่เขาเรียกกันว่าตกหนึ่งครับจากที่นี่มีทางรถไต่ขึ้นไปถึงตกสองซึ่งอยู่บนไหล่เขาสูงขึ้นไปกว่านี้อีกต่อจากนั้นต้องลงเดินขึ้นไปตกสามแต่ตามความเห็นของผมสำหรับวันนี้มาถึงบ่ายมากเสียแล้วถ้าเดินขึ้นไปถึงตกสามจริงๆคุณก็จะเหนื่อยเกินไปเพียงแค่ตกสองก็เห็นจะพอเอาไว้โอกาสหน้าค่อยมากันใหม่ดีกว่ามาถึงเช้าๆกว่านี้จะได้มีเวลาพักตอนบ่ายดีไหม เมื่อผู้ชำนาญแนะนำเช่นนี้ก็เห็นจะต้องตอบว่าดีสิคะ พูนทวียิ้ม แต่ผู้ชำนาญก็ต้องแนะนำต่อไปอีกหน่อยด้วยว่าไอ้ตกสองนั่นน่ะมันร้อนกว่าตกหนึ่งไม่มีสุมพุมพุ่มพฤกษ์ให้นั่งเล่นนานๆเพราะฉะนั้นคุณต้องตัดสินใจว่าจะให้ผมขับขึ้นไปถึงตกสองแล้วกลับลงมานั่งเล่นที่นี่จนกว่าเราจะกลับบ้านดีหรือเราจะนั่งพักกันอยู่ที่นี่จนจะนึกอยากกลับบ้านจึงจะขึ้นไปดูบนโน้นแล้วล่องกลับเลย เอพ่อเลี้ยงว่าอย่างไหนจะดีกว่ากันล่ะคะ อย่างไหนก็ได้ทั้งนั้นแหละถ้ามันเป็นความพอใจของคุณ แม้ตามใจดิฉันอย่างนี้อีกหน่อยก็เสียเด็กกันเท่านั้นเองรจนาไฉนบ่นอ่อยๆไม่ใช่เป็นเรื่องของการตามใจอย่างไร้เหตุผลพูนทวีอธิบายเรียบๆทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับความตื่นเต้นของคนมาเที่ยวต่างหากถ้าคุณตื่นเต้นมากอยากเห็นทุกแง่มุมให้ชัดเจนในนาทีแรกที่มาถึงผมเป็นคนนำเที่ยวก็ต้องสนองตอบตามความตื่นเต้นของคุณ แต่ถ้าคุณยังขอโทษยังขุ่นใจเกินกว่าจะบรรเทาได้ด้วยธรรมชาติอยากจะระบายทุกร้อนในใจออกมาให้หมดเราควรจะนั่งคุยกันที่นี่ดีกว่าเวลาจะกลับจึงค่อยขึ้นไปข้างบน แม้คุณพูนทวียังไม่ลืมอีกหรือคะว่าดิฉันกำลังขุ่นใจ ผมไม่เคยลืมไม่เคยคิดจะจะลืมด้วยสิว่าวันนี้คุณถูกทำร้ายจิตใจอย่างรุนแรงเพียงไหน แต่ดิฉันก็อาจจะตื่นเต้นกับเจ้าตกสองอะไรนั่นมากเหมือนกัน ในที่สุดหญิงสาวก็ตัดสินใจเธอไม่ควรปล่อยให้ความหม่นหมองเป็นเจ้าของครองจิตมากนักพูนทวีได้ทำตนเป็นผู้นำเที่ยวที่ดีที่สุดมาแล้วเธอควรจะตอบแทนความดีของเขาด้วยการให้ความสนใจแก่สถานที่ที่เขาพามาตามสมควรเขาจะได้ปลาบปลื้มว่าได้ทำความพอใจให้แก่เธอ เราขึ้นไปดูให้ถึงตกสองนั่นก่อนแต่ค่ะแล้วค่อยกลับมาที่นี่ ตกลง ตลอดระยะทางที่คดเคี้ยวไปตามไหล่เขาแม้รู้ว่าพูนทวีขับรถอย่างระมัดระวังเป็นที่สุดรจนาไฉนก็ไม่ไหวนั่งตัวแข็งเป็นบางครั้งเพราะความหวาดเสียวแต่ทุกครั้งเช่นเดียวกันเมื่อผ่านที่ตรงนั้นมาแล้วเธอเป็นต้องชะโงกหน้ากลับไปดูอีกพอถึงน้ำตกชั้นสองซึ่งมีเสียงน้ำตกดังสนั่นกว่าชั้นหนึ่งเธอก็อุทานเบาๆด้วยความตื่นเต้น แม้เสียงดังจังนะคะยังไม่ทันเห็นเลยว่ามันตกสูงสักเพียงไหนยังดังถึงเพียงนี้แล้ว ลงรถสิครับแล้วเดินตามทางที่เขาทำลูกศรชี้ไว้ให้อีกครู่เดียวคุณจะเดินไปถึงที่มาของเสียงนั้นหญิงสาวทำตามอย่างว่าง่ายความงดงามอย่างบริสุทธิ์ของบริเวณป่าบวกกับละอองน้ำอันเยือกเย็นก็ช่วยให้ความรุ่มร้อนในใจเธอผ่อนคลายลงได้เป็นอย่างมากจนกระทั่งเมื่อพูนทวีพาเธอกลับมานั่งพักที่ตกหนึ่งเขาก็เห็นแววตาของเธอแจ่มใสเกือบเท่าเดิมทำให้ชายหนุ่มยิ้มด้วยความพอใจ น้ำเย็นเย็นค่ะหญิงสาวลดเท้าลงจากท่านั่งพับเพียบลงไปแย่น้ำเล่นเป็นธรรมดาครับมันไหลผ่านหินอยู่ตลอดปีตลอดชาติอย่างนี้ก็ต้องเย็นเป็นธรรมดาพูนทวีเอนกายเอกเขนกขอโทษนะครับผมเป็นคนหลังยาวโทษเชิญเถอะค่ะหลับสิคะ ไม่หลับแน่เชียวครับเดี๋ยวตื่นขึ้นมาแล้วไม่เห็นคุณ รับรองว่าดิฉันไม่หนีไปไหนแน่ ผมไม่กลัวคุณหนีกลับก่อนแต่ผมกลัวนางไม้จะลักตัวคุณไปซ่อนตัวต่างหาก รจนาไฉนหัวเราะเบาๆแม้น่ากลัวนางไม้แถวนี้คงจะมีบริวารหญิงหลายร้อยคนแล้วสินะคะ พูนทวีถอนใจยาว เป็นอะไรคะ ผมโล่งใจที่เห็นคุณรื่นเริงขึ้น หญิงสาวหน้าเศร้าลงทันทีดิฉันก็เห็นจะต้องอาศัยความกรุณาปราณีของคุณพูนทวีเพื่อสร้างความรื่นเริงอีกหลายครั้งละค่ะ ด้วยความเต็มใจอย่างยิ่งและสำหรับเดี๋ยวนี้ถ้าคุณไม่รังเกียจหรือไม่เป็นการทรมานจิตใจจนเกินไปคุณคงไม่ลืมว่าคุณจะเล่าเหตุแห่งความทุกข์ให้ผมฟังคุณอยากทราบไปให้รกสมองทำไมคะ รจนาไฉนก้มลงถามเสียงแผ่วอย่าคิดอย่างนั้นถ้าคุณจะถือว่าผมเป็นเพื่อนแท้ของคุณในเวลาต่อไปวันนี้ผมได้ทราบพฤติการอะไรหลายอย่างที่ปัดทำลงไปอย่างน่าตำหนิ จนผมรู้สึกว่าเป็นความจำเป็นที่ผมควรจะได้ทราบความจริงทุกๆอย่างของคุณเพื่อว่าถ้าจะต้องมีการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างผมจะได้ตัดสินใจได้ถูกต้องเอ๊ะคุณพูนทวีมีอะไรจะตัดสินใจเกี่ยวแก่ดิฉันหรือคะหญิงสาวถามอย่างสงสัยเออชายหนุ่มอึกอักผมพูดเผื่อเอาไว้นะครับอย่าเพิ่งถามเลยว่าแต่คุณเถอะพร้อมที่จะเล่าความจริงให้ผมฟังบ้างหรือยัง ถ้าคุณต้องการทราบจริงๆดิฉันก็จะเล่าค่ะไม่ใช่อยากเรียกร้องความเห็นใจจากใครหรอกนะคะเพียงแต่หวังว่าบางทีคุณอาจจะได้เรียนรู้ความแปลกประหลาดในความคิดของมนุษย์เราเพิ่มขึ้นบ้างก็ได้ รจนาไฉนนิ่งใคร่ครวญอยู่ครู่หนึ่งราวกับจะนึกหาประโยคต้นที่เหมาะสมที่สุด เราแต่งงานกันด้วยความไม่เต็มใจทั้งสองฝ่ายค่ะ นั่นน่ะสิ พูนทวีผงกตัวลุกขึ้นจากอาการนอนครึ่งนั่งครึ่งทันทีผมไม่เห็นจำเป็นจะต้องมีการแต่งงานเกิดขึ้นในเมื่อทั้งสองฝ่ายไม่เต็มใจถ้าเป็นเฉพาะฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดก็น่าเห็นใจบ้างแต่นี่ผมคิดว่าทั้งเขาทั้งคุณไม่อยู่ในฐานะที่จะให้ผู้ใหญ่บังคับจับแต่ง ไม่มีใครบังคับเราหรอกค่ะแต่เราอยู่ในฐานะพูดไม่ออกด้วยกันทั้งคู่โปรดเล่าให้ละเอียดได้ไหมครับผมงงเต็มทีแล้ว มีข้อตกลงกันไว้แต่ครั้งไหนดิฉันก็ไม่ทราบว่าลูกชายของคุณแม่ที่นี่เป็นคู่มั่นหมายกับลูกสาวของคุณพ่อคุณแม่ดิฉันในว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับบุญคุณที่ฝ่ายดิฉันจะปฏิเสธเสียมิได้เมื่อคุณแม่คุณปัดติดต่อไปคุณพ่อดิฉันท่านก็จำต้องยอมรับปฏิบัติตามข้อตกลงนี้คุณเป็นลูกสาวคนเดียวของคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหม รจนาไฉนนิ่งอั้นแววตาเพิ่มความเจ็บช้ำเศร้าหมองยิ่งขึ้นลูกสาวคนเดียวของคุณพ่อคุณแม่ดิฉันชื่อโลมฤทัยค่ะหมายความว่าโลมฤทัยเป็นลูกที่แท้จริงของคุณพ่อคุณแม่ค่ะคุณพูนทวีส่วนดิฉันเป็นแต่เพียงลูกบุญธรรมที่ท่านขอมาเลี้ยงไว้จากโรงพยาบาลเท่านั้นเธอหัวเราะอย่างขมขื่นดิฉันเองก็เพิ่งจะรู้ความจริงเมื่อก่อนหน้าที่เราจะแต่งงานกันนี่เองทั้งๆที่เคยสงสัยมาหลายครั้งหลายหนว่าทำไมนะคุณแม่ท่านจึงรักดิฉันน้อยกว่าน้องมากมายนัก ถ้าคุณเป็นเพียงลูกบุญธรรมคุณก็ไม่น่าจะต้องรับผิดชอบกับหนี้บุญคุณระหว่างคุณพ่อคุณปัดกับคุณพ่อของคุณนะสิ ดิฉันก็น่าจะได้รับโอกาสเอาตัวรอดอย่างนั้นเหมือนกันค่ะแต่ดูเหมือนโลกจะกำหนดมาแล้วอย่างแน่นอนนี่ค่ะว่าลูกบุญธรรมจำต้องมีเลือดกตัญญูที่เข้มข้นยิ่งกว่าลูกที่แท้จริง หมายความว่าคุณถูกบังคับให้แต่งงานกับปัดแทนลูกสาวตัวจริงงั้นใช่ไหม ก็ไม่มีใครบังคับหรอกค่ะเพียงแต่น้องสาวเขาเข้ามาบอกดิฉันถึงกำเนิดอันแท้จริงว่าดิฉันเป็นเพียงลูกบุญธรรมไม่มีสิทธิ์ใดๆในทรัพย์มรดกทุกชิ้นของคุณพ่อคุณแม่ไม่มีแม้แต่สิทธิ์จะดื้อดึงอยู่ต่อไปในบ้านเพื่อคอยแย่งชิงแบ่งครึ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่ควรเป็นของเขา รจนาไฉนน้ำตาคลอเมื่อเน้นคำอธิบายทุกคำออกมาได้อย่างยากเย็นคุณก็เลยตกลงเป็นตัวแทนของเขาแต่งงานกับปัดงั้นใช่ไหม หญิงสาวหันขวับมามองเขาอย่างระหนกตกใจแต่ดูเหมือนพูนทวีจะลืมตัวชั่วขณะ ความขุ่นเคืองเพาะขึ้นในจิตใจเขาอย่างรวดเร็วจนไม่อาจยับยั้งไว้ได้เขาถามต่อไปด้วยเสียงห้วนๆว่าคุณแต่งงานกับเขาด้วยความหวังจะแสวงหาสิทธิ์ที่ถูกต้องใช่ไหม หมายความว่ายังไงคะ รจนาไฉนหน้าเผือดซีดก็หมายความว่าเมื่อคุณแต่งงานกับเขาเป็นภรรยาของเขาคุณก็มีสิทธิ์ในทรัพย์สินทุกอย่างร่วมกับเขาน่ะสิ คุณพูนทวี รจนาไฉนร้องอุทานอย่างเจ็บปวด โอ้ อาจเป็นเพราะดิฉันตัดสินใจผิดอย่างนี้กระมังใครๆจึงพากันดูหมิ่นดิฉันนัก น้ำเสียงอันร้าวรานของรจนาไฉนทำให้พูนทวีรู้สึกตัวเขาฉวยมือเธอไปกุมไว้แน่นปากก็พร่ำขอโทษแทบจะฟังไม่รู้เรื่อง รจนาไฉนโปรดอภัยผมไม่ได้คิดจะดูหมิ่นคุณเลยยกโทษให้ผม หญิงสาวไม่ตอบซึ่งทำให้ชายหนุ่มหมกมุ่นยิ่งขึ้นอีก อย่าโกรธผมเลยผมเป็นบ้าไปชั่วขณะโปรดเล่าต่อไปและโปรดเชื่อว่าผมเป็นเพื่อนคุณเสมอไม่มีวันเห็นคนอื่นดีกว่าไปได้อย่างแน่นอน รจนาไฉนเม้มปากมองดูเขาอย่างไม่เข้าใจแต่เธอก็เล่าต่อไปว่า คำพูดทุกคำของโลมฤทัยทำให้ดิฉันได้รู้ซึ้งถึงจิตใจของเธอเขารู้มานานแล้วว่าดิฉันไม่ใช่พี่สาวร่วมสายโลหิตของเขาเขาจึงไม่รักไม่เคารพดิฉันเท่าที่ควรเขาเห็นดิฉันเป็นแมลงไร้ประโยชน์ที่คอยแทะไชทรัพย์สมบัติของเขาอยู่ตลอดเวลาความคิดที่คนอื่นมีต่อเราเช่นนี้ทำให้เราเจ็บปวดมากคุณเข้าใจไหมคะ ครับผมเข้าใจคุณรู้ความจริงอย่างรวดเร็วเร็วเกินไป แต่นั่นเพียงแต่สร้างความเจ็บปวดให้ดิฉันเท่านั้นนะคะยังไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้ดิฉันตัดสินใจตกลงแต่งงานพูนทวีถามเธอด้วยสายตาแทนคำพูดลำคอของเขาแห้งผากด้วยความเมตตาสงสารซึ่งพากันหลั่งล้นออกมาอย่างมากมาย ดิฉันบอกกับโลมฤทัยว่าดิฉันยังหวังในความกรุณาของคุณแม่ว่าท่านจะไม่บังคับดิฉันเป็นอันขาด แต่แม่น้องสาวกลับหัวเราะเยาะใส่หน้าว่าดิฉันโง่มากทำไมนะดิฉันจึงไม่คิดเฉลียวใจเสียบ้างคุณแม่เองให้เขามาเจรจากับดิฉันก็เพราะคุณแม่ต้องการเสือกไสดิฉันไปให้พ้นบ้านท่านกลัวคุณพ่อจะยกทรัพย์สินให้ดิฉันท่านกลัวลูกที่แท้จริงของท่านจะถูกตัดทอนผลประโยชน์ลง รจนาไฉนสะอื้นเฮือกไม่รู้สึกตัวเลยว่าเธอถูกรวบตัวไปโอบไว้อย่างแนบแน่นพูนทวีกระซิบกระซาบด้วยเสียงสั่นเครือว่า รจนาไฉนผมเข้าใจแล้วว่าเหตุไรคุณจึงต้องแต่งงานกับชายใจหินอย่างปัด ค่ะเพราะเหตุนี้เหมือนกันดิฉันจึงต้องจากผู้ชายที่ดีที่สุดมาเสียเจ้าของจดหมายที่ดิฉันให้คุณอ่านไงคะ เขาคือประวุฒิวุฒิศักดิ์ค่ะเขาเป็นผู้ชายที่ผู้หญิงควรจะรักทีเดียวเลยค่ะพ่อเลี้ยง แต่พูนทวีหูอื้อผู้หญิงคนนี้แต่งงานกับปัดในขณะที่หัวใจของหล่อนรักประวุฒิวุฒิศักดิ์และเดี๋ยวนี้หล่อนอยู่ในอ้อมแขนของเขาโลกนี้ช่างวุ่นวายเสียจริงๆ